ลัคนาราศีตุลครับมีใครตุลบ้างนะฮะนี่ลัคนาราศีตุล นี่ไข่นะไข่ทองคำนะฮะเนี่ยลัคนาราศีตุลมีใครตุลบ้างครับ อ้าวขอเสียงลัคนาราศีตุลหน่อย TikTok สวัสดีนะครับวันนี้ TikTok โอ้เยอะจริงๆนะครับ ลัคนาราศีตุลมีใครลัคนาราศีตุลบ้างนะครับลัคนาราศีตุล มีใครตุลบ้างครับ คุณไพวันบอกว่าลูกสาวราศีตุลเขาเอาลัคนาจ้านะ ลัคนาราศีตุลลัคนาหาจากวันเดือนปีเวลาเกิดจ้า นะ ลัคนาราศีตุลนะครับอ้าวเริ่มเลย ลัคนาราศีตุลนะครับถือเป็นเจ้าภาพโดยตรง เหตุผลเพราะว่า ดาวพุธที่จะย้ายมาร่วมราหูนั้น ย้ายมานะครับย้ายมาเล็งที่ลัคนาราศีตุล นะฮะ นะครับย้ายมาเล็งกับลัคนาราศีตุล คือราหูมันอยู่ข้างมันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ไอ้พุธเนี่ยจะย้าย30มีนาคมเนี่ยย้ายมานะ ครับย้ายมาเล็งลัคนาราศีตุล ถามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพิเศษ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าผมพยากรณ์ เดือนชะตาเดือนเมษายนไปให้ 2-3 วันแล้วลงโซเชียลไปหมดแล้วใคร ยังไม่ได้ฟังก็ไปหาฟังดูนะ ทีนี้ลัคนาราศีตุลเนี่ย พุธเนี่ยจะย้ายมาอยู่ในเรือนปัตตนิเขาเรียกเรือนความรักคู่ครอง partner หุ้นส่วน ย้ายมาอยู่กับราหูก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องราวดังต่อไปนี้เกิดขึ้น 1จะดีมากถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาลัคนาราศีตุลจะต้องเดินทางเพราะงาน จะดีมากถ้าเจ้าชะตาที่เป็นลัคนาราศีตุลจะต้องเดินทางเพราะงาน นะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นมาจากเรือนอะไรมาจากเรือนวินาศ แล้วก็มาอยู่กับราหูแล้วก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะมาสลับเรือนกับดาวอังคารด้วย เป็นการสลับเรือนระหว่างปัตตนิกับสุภะ ซึ่งก็หมายถึงการเดินทางอยู่แล้วจะดีมากถ้าชาวลัคนาราศีตุลจะต้อง นะครับเดินทางเพราะงาน กรณีที่สองนะครับชาวลัคนาราศีตุล นะครับในกรณีที่พุธมาอยู่ในเรือนตรงนี้นั้น มีโอกาสที่จะมี นะครับ ความรักแบบลับๆเข้ามา ความรักแบบลับๆเข้ามาเหตุผลเพราะว่าพุธก็มาจากเรือนวินาศ แล้วก็มาอยู่กับดาวราหู ซึ่งราหูก็คือเงา นะมาอยู่ในเรือนวินาศนะ ฉะนั้นชาวตุลมีโอกาสจะมีความรักแบบลับๆเข้ามา ไม่ใช่ลับมีดลับกรรไกรนะ นะฮะไม่ใช่ลับมีดลับกรรไกรนะมีความรักแบบลับๆเข้ามานะครับเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดนะฮะ แล้วก็ นะฟังต่อไป ชาวลัคนาราศีตุลอีกเช่นกัน นะครับคงหนีไม่พ้น เรื่องความรักที่จะเข้ามาสัมพันธ์กับตัวท่านเอง เหตุผลเพราะว่าพุธเองนอกจากไปอยู่ในเรือนปัตตนิที่จะย้ายวันที่30มีนาเนี่ย ก็ยังไปอยู่กับดาวศุกร์ที่อยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วศุกร์และพุธนั้นมันเป็นคู่ธาตุน้ำ แต่ก็ไปร่วมกับราหูด้วย นะครับ นะไปอยู่ร่วมกับราหูด้วยซึ่งราหูก็คือเงาอยู่แล้ว นั่นแหละครับมันจึงเป็นที่มาของ นะครับความรักที่ไม่เปิดเผย นะฮะอะไรเนี่ยลับอีกแล้วมันก็ลับนั่นแหละ ลับอีกแล้วนั่นแหละก็คือลับนั่นแหละถูกแล้ว นะฮะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเข้ามาสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะค่อนข้างชัดเจน นะครับค่อนข้างชัดเจนเพราะว่า พุธไปร่วมกับราหู ก็จริงๆพุธกับราหูนี่มันไม่ค่อยถูกกันหรอก แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับถ้าคุณ นะครับยังมีความรู้สึกไม่มั่นใจ ในความสัมพันธ์ใดๆในช่วงที่ พุธมันจะย้ายเข้ามาตรงนี้ก็พยายามนะครับอย่าไป เล่าเรื่องราวส่วนตัวอะไรของเราให้ใครฟังมากจนเกินไป นะครับเหตุผลเพราะว่า ไม่ได้เกิดช่วงดีเลย ไม่ได้เกิดอะไรที่ดีเลยเหตุผลเพราะว่ามันก็จะนำไปพูดในทางลบ นะครับในทางเสียหายซะมากกว่าที่จะเอาไปพูดในแง่ที่ดี นะนี่แหละครับที่ราหูที่พุธกับราหูจะไปร่วมกันเพราะพุธกับราหูนี่มันก็เป็นคู่ขัดแย้งกันนะ ฉะนั้นการที่เราไปเล่าเรื่องศัตรูเล่าเรื่องอะไรให้คนอื่นฟัง มันมีโอกาสที่จะไปพูดถึงในแง่ลบได้ นะครับบางทีเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพื่อนสนิทบางคนเรามีอะไรเราก็อยากจะเล่า เชิงเขาเรียกเชิงคุยกันเชิงปรึกษานั้นนะมันเสือกเอาไปพูดเฉยๆเลย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังสิ่งเหล่านี้ให้มากนะครับในช่วงที่ ดาวพุธจะย้ายไปร่วมกับราหู ในวันที่ เท่าไหร่เนาะวันที่30มีนานี้แล้วก็อยู่ไปอีกพักนึงอ่ะ 2-3 อาทิตย์นั่นแหละ แต่ 2-3 อาทิตย์นะครับก็มีความหมายนะครับ ในทางดวงดาวเนี่ยมีความหมายนะแค่ 2-3 อาทิตย์นี่แหละครับมีความหมายทั้งนั้น นะครับฉะนั้นก็ดูให้ดีแล้วกันนะดูให้ดีก็แล้วกันนะครับในช่วง 2-3 อาทิตย์นี่แหละก็มีความหมายนะ เอ้า นะครับชาวลัคนาราศีตุลจินนี่เฉินบอกว่าลูกน้องลัคนาตุลค่ะ ยักยอกเงินเจ้านายน่าจะให้ออกสิ้นเดือนนี้โอ้ครับก็ดาวเขามันดาวไปอยู่มอนะอยู่อลิหลายดวงนั่นแหละน่าจะมีปัญหาจุกจิกพอสมควรนะ ของตุลนะฮะ อะไรเนี่ยคุณประภาสิริผสมศรีสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนรูปโปรไฟล์จ้าเช่นเคยค่ะโสดแต่มีแค่คนคุย 8-9 คนค่ะโอ้ยมาอีกแล้วเหรอคะ โอ้ยมาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วไอ้คนคุย 8-9 คนเนี่ยจริงๆเลย เขาไม่ได้เรียกคุยนะครับ 8-9 คนนะเขาเรียกประชุม หรือจะเรียก video conference ก็ได้ 8-9 คนเนี่ยคนคุย 8-9 คนจะบ้าตาย หนูสมัครแอปซูมไหมยังอ่ะ จะได้ประชุมสายพร้อมๆกันเลย 8-9 คน กูเอ้ยบอกแล้วไงว่า 8-9 คนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกคุยเขาเรียกประชุม อ้าว นะฮะมีใครประชุมเหมือนคุณประภาสิริผสมศรีบ้างไหมเนี่ยในเนี้ย ฮะ ใครเนี่ยหัวเราะเนี่ยประชุมเหมือนกันเหรอชื่อคุณอะไรวะ คุณอะไรคะเนี่ย คุณ วิตามินเหรอ อ่านผิดแน่ๆเลยหัวเราะมาเนี่ยประชุมเหมือนกันเหรอคะ คุณเขมิตา <laughs> ประชุมนี่ก็สงสัยคงจะประชุมเหมือนกันเนี่ยอย่าลืมนะอย่าลืมโหลดแอป ไอ้ Microsoft Teams มาก็ได้ หรือแอป Zoom ก็ได้นั่นแหละ 8-9 คนประชุมเขาเรียกประชุมจ้ะเขาไม่ได้เรียกคุยนะ อ้าว